ช้กลิ่นนี้
จริง คนเกาหลีเดินมาเลย
สูตรใหม่เขาทักจริงๆ
สูตรนี้เลย Your smell is so good
อันนี้ คือพูดจริงๆเออ
พี่ปูนี่คือมายัง
แล้วพูดแบบธรรมดาจริงเขาพูดแบบนี้เลยแบบ
เออเขาบอก จริง
แบบเขาพูดเหมือนเขาไม่ได้พูดเก่งมากอะแต่เขาเหมือนแค่อยากจะบอกว่าแบบกลิ่นมันดีนะ
ไม่เขาปักเข้ามาหน่อยยัง
ใช่ อันนี้เรื่องจริง
แล้วใช้ตัวนี้เลย อันเนี้ยใครยังไม่เคยกดกดได้ จริง
สามสิบมิลลิลิตรครับ
เชียร์สี่กลิ่น เชียร์
flash sale
ๆเชียร์
รู้ได้เนี่ย
มาแล้ว
จะบอกว่า
มากๆ
flash sale มาแล้วนะ กดได้เลยร้อยแปดสิบเก้าบาท
สีชมพูลืมแล้วเป็นไงอ่ะ
หอมชมพู
ร้อย
เนี่ย
หอมไม่ได้หวาน
แปดสิบเก้า
หล่อนชอบอ่ะ
มากนะชมพูอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่อะ
ลืม
ของใครอ่ะ
ของอันนี้ของที่บ้าน
ชมพู
นี่
ชมพู
นี่ของ
อยู่ไหน
ไม่หอมมากชมพูมันแบบ
ใครอ่ะ
floral หน่อย
ไม่ปกติฉีดแต่ Charming Bliss กัน
ไม่ได้เลยเหรอ
อ๋อ
ขอ
กับอีกตัวหนึ่ง
แต่เย็นเย็น
ขอบ้างได้ไหม
คืออันนี้ Cheerful Bright ก็หอมหวานหวาน
อ่าดูดิ มันน่าจะหอมทุกตัวแหละถ้างั้น
Cheerful หอม Cheerful Bright หอมนี่ชอบ Cheerful Bright
ดูดิ อันนี้ของของที่บ้าน
อ๋อหวานหวาน
ไม่ที่ถ้าแต่ถ้า
หวาน
เออเป็นหล่อน
ฉีด mix กันคือมันหอมมากๆ พูดจริงๆ
ย่อยไหม
สีชมพูกับตัวนี้ฉีด
ย่อยไหม
mix กันหอมเลย Charming ใครไม่เคยกด
อ่ะกินอ่ะกิน
ถ้าราคาได้เธอกดได้เลย
อุ้ยอุ้ยหกหกหก
ถ้าเป็นอีฟอีฟมันต้อง
เอาชี
เวลาถือต้องตื่นตรงๆใช่ไหมคะอ่ะเช็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ
สีชมพูเพราะอีฟหวาน เนี่ย
เออโอเค
คืออะไรเขาเช็ดปากเหรอครับ
อ่ะไง
ใช่ไหม
เช็ดปากทำไม
หรือไม่ก็ Cheerful
ตลกอ่ะ
ไม่
กินเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวอีฟอีฟแย่ง
Cheerful
เช็ดไหม
นม
ใช่ไหมอันนี้
เช็ดไหม
Charming ใช่ไหมใช่
เออ แต่ Cheerful Bright
อ่ะ
ไม่เช็ด
Charming
กิน
เหรอ
ก็หอมนี่ก็ชอบ Cheerful Bright
นมก่อนอ่ะกินนมก่อน
Charming หอมมากถ้าใครยังไม่เคยลองอยากให้ลองจริง
อันนี้จะมีความขนมขนม
แล้วเธอจะมากดกลิ่นอื่น
อันนี้ก็คู Cheerful Bright ก็หอมทุกครั้งที่ฉีดคนจะทักเหมือนกัน
อันนี้คือ อืม
พูดจริงมาแล้วราคา
จะปวดแล้วออก
ขนมขนม
กลับมาแล้วค่ะ
ขนมขนมหน่อย
ขนมขนม
มาแล้วกดได้เลย
หนูเชียร์ตัวเก่งพี่บุ๋มคือสีชมพู
ราคากลับมาแล้วแม่
ขอตะ
กลับมาแล้วกดได้เลย
อืม
โอเค ฟังนะ
อุ้ยแสนห้าแล้วค่ะเร็วคนเร็วคน
ขอตะขอตะกร้าฮอตเก้าเก้าเก้าหน่อยครับเก้าเก้าเก้าหน่อยจริงๆครับ
เชียร์ใช่ไหมแป๊บนึงนะตัวเชียร์ตัว Charming ใช่ไหม Charming กลิ่นเขาประมาณไหนกลิ่นเขาจะมีความสะอาด มีความเหมือนดอกไม้เบาๆ แต่ว่าไม่ได้ดอกไม้จ๋ามากขนาดนั้น เน้นความสะอาดที่มีความหรูแม่สามารถฉีดไปแบบประชุมไปเดทไปอะไรครั้งแรกได้เลย อันนี้คือไม่มีอะไรผิดพลาดกดได้เลย
อืม
อันนี้คือเชียร์ใครไปใครก็ชอบ แล้วตอนเนี้ยปุยนุ่นคือกลิ่นกลิ่นเขาฟุ้งมีความชัดติดทนด้วยเพราะฉะนั้นกดได้เลย ราคาดีมาก สามสิบมิลลิลิตร อ่ะต่อค่ะ
อืม
ใช่เวลาเน่กินนมอ่ะตั้งใจมากเลยนะจะ
ดูด
อืม
ดูด
ทุบ
จนหมดกล่องก่อนถึงจะ
จ
ทำอย่างอื่น
จริงใช่
ไม่แต่จะ
พรีเซนเตอร์
เล็ง
บอกว่า
นมต้องเข้าแล้วนี่
หลอดเล็งหลอด
จะจะบอกว่า
ใช่
เล็ง
น้ำหอมปุย
ไหม
หลอด
นุ่นน่ะถ้าทุกคนยังไม่เคยลองอ่ะลองกดไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนอันนี้เรื่องจริงเลยนะคือ
จริง
ตั้งแต่ขายมาไม่งั้นไม่เป็นพรีเซนเตอร์ถึงปีที่สามคือ
หมดสนิท
ฮอตเก้าเก้าเก้าแล้วค่ะ
เขา คือเขาพัฒนากลิ่นเขามาตล้อดเนาะแล้วอย่างที่บอกก็คือราคา
เย สองแสนแล้วอะ